โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เอ็น ที เค Channel นะครับ อ่า และในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเปิดแพ็คละกันนะฮะ เปิดแพ็คสิบกล่องนะ เป็นแพ็คไหนก็คือแพ็คนี้เลยนี่ แพ็คอันนี้นะ สิบแพ็คด้วยกันเลย อ่า แต่ก่อนจะไปดูการเปิดแพ็คเนี่ย ใครเข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์ด้วยก็ได้นะฮะ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเค เดี๋ยวเราไป ดูการเปิดแพ็คกันเลยดีกว่า อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมมี กุญแจอยู่ประมาณหกร้อยยี่สิบสามชิ้นด้วยกัน แล้วก็สีชมพูเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ผมยังเก็บมาเปิดสิบแพ็คอันนี้ไม่ได้นะ แล้วผมก็ยังไม่อยากเปิดหนึ่งแพ็คด้วย ผมจะเก็บเอาไว้เปิดสิบแพ็คตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ค่อยจะมาอัดคลิปเปิดอีกที อ่ะ อันเนี้ย ผมมีหกร้อยยี่สิบสามอัน ผมจะมาเปิดแพ็คนี้กัน นี่ชุดที่ผมอยากได้ นี่มันเป็นชุดผู้หญิงนะ แต่ถึงมันจะเป็นชุดผู้หญิงเนี่ยผมก็อยากได้อยู่ดี เพราะว่ามันมันสวยนะ แล้วก็อันเนี้ยอีเวนต์มันเหลือประมาณหกวัน หกวันเลยนะ คือผมจะเปิดก่อนมาหมดอีเวนต์ แต่พอถึงอีเวนต์หน้าเนี่ยผมก็จะมาเปิดอีกทีนึง นะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดแพ็คนี้ด้วยกัน แต่ก่อนเปิดสิบแพ็คเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดหนึ่งแพ็คก่อน นี่หกสิบ ใช้หกสิบชิ้น เนี่ยมันขึ้นอันเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันพอกดตรงเนี้ยไปมันจะใช้อะไรกันแน่ เนี่ย ผมผมก็กลัวมันจะไปใช้ลูกกวาดมากเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนแล้วกัน นะ แพ็คแรกหนึ่งแพ็คที่เราจะเปิดกัน อืม ของที่อยากได้ในนี้มากที่สุดอ่ะ ผมอยากได้แค่ชุดเนี้ย ชุดอื่นมาก็ได้นะ ชุดอื่นก็สวยนะ แต่มันเป็นชุดผู้หญิงไง ผมว่า อีเวนต์หน้ามันน่าจะเป็นชุดผู้ชายนะ ก็ขอให้มันเป็นชุดผู้ชาย เพราะเนี่ยมันเป็นชุดผู้หญิง แล้วก็นี่มีท่านี้ด้วย หืม โคตรเท่ ท่านี้ก็อยากได้นะ อันนี้มันเป็นฉากเปิดนะ โอเค ไม่ลีลาเดี๋ยวเราเปิดหนึ่งแพ็คกันก่อนเลย มันใช้กุญแจยังไงอะใช่ไหม ผมไม่รู้อ่ะ กดไปเลยแล้วกัน อืม โอเค ไป หนึ่งแพ็ค แพ็คแรก สีม่วง ได้อะไร อือหือ ถูกใจเลยอันนี้ ได้เราได้ฉากหลังมานะ ฉากเปิดตัว โอเค อ๋อ มันใช้กุญแจสีแดง โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าฉากหลังเราเป็นยังไงมั่ง อันนี้คือฉากหลังของผมนะ มันไม่มีอะไรมาก นี่นี่ อันนี้ นี่ฉากเปิดตัวสวยๆ ซึ่งผมมีแต่ของกากๆนะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปประเดิม สิบแพ็คด้วยกันเลยดีกว่า โอ้โห กลัวจะไม่ได้ชุดเนี้ย แต่ผมหวังว่า มันต้องได้นะ ภาวนาขอให้ได้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเลยสิบแพ็ค ซื้อด้วยกันสิบแพ็ค ขอให้ได้ชุด มันเป็นชุดนินจา ใช่ โอเค ไป สิบแพ็ค อะไรมั่ง สกินปืน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มีอะไรอีก มาไหม อือหือ เกลือครับเกลือ โคตรจะเกลือเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห คือผมเล่นเก็บแต่เก็บกว่าจะได้อะแล้วดูผมเปิดแพ็ค โชคไม่เข้าข้างเลยวันนี้ เกลือมาก อือหือ โอ้โห ดูดิ ได้คือแบบ ได้สีม่วงแค่สองอันเองอะแล้วคืออันนี้ไม่ได้เลย ชุดก็ไม่ได้เหมือนกัน โห น่าเสียดายอะ ไม่เป็นไร ถึงจะเป็นก็ตาม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรออีเวนต์หน้าแล้วกัน อีเวนต์หน้าผมจะมาเปิดสิบแพ็ค ผมว่าผมต้องได้ชุดแหละ ต้องได้ชุด rare สักชุดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลองไปดูที่ว่าเราได้อะไรมา ตรงไหนมั่ง ตรงนี้เราได้หมวกมา เป็นหมวกอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เพียงใส่หมวกเดิมก่อน แล้วก็ได้หน้ากากแว่นนี้ แว่นนี้ถือว่าหาง่ายนะ ไม่น่ายาก แล้วก็มีแว่นอันนี้ด้วย อู้ แว่นอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วอันนี้อะไรอะรองเท้า ไม่อะ ผมว่ารองเท้าที่ผมมีมันแรงกว่า แล้วเราก็ได้แล้ว skin ปืน อ๋อ มันเป็นปืนลูกซอง น่าเสียดายนะ เป็นปืนลูกซอง เพราะลูกปืนลูกซองเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วย อันนี้มันเป็นซองรัวนะ อันต่อมา ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้พวกนี้ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ คือผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ มันเอาไว้ปาในล็อบบี้อ่ะ คือแบบใช้กี่ ใช้ไม่กี่ตามันก็หมดอ่ะ คือไม่ใช้ดีกว่า ผมก็ไม่ใช้ เก็บไว้ดีกว่า นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก็มาเปิดแพ็คให้ดูแล้วกันนะ ผมว่าเกลือนะ โอเค คลิปนี้เกลือไปไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอีเวนต์ใหม่มาก็จะมาเปิดให้ดูกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ